ถ้าอยากจะลงทุนแล้วต้องมีเงินประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะแบบว่าต่อตู้เนี่ยลงทุน
นั่นน่ะสิ
เราออกแบบโมเดลไว้หลายโมเดลนะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างถ้าเราบอกว่าเอาตู้น้ำธรรมดาเนี่ยเริ่มต้นกัน
เซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึง
30,000 กว่าบาทได้ละ
ค่ะ
นะครับเอาแบบที่มีโฆษณาด้วยเนี่ย 40,000
ค่ะ
อืม
กว่าบาทได้ละ
อืม
ถ้าเอาแบบ Fantasy 50,000 กว่าบาทเนี่ยได้ละ
ครับ
อ๋อก็ไล่ๆกัน
ก็มันก็จะไล่กันห่างกันไปอย่างละหมื่นสองหมื่นนะครับถ้าเป็นพวกตู้ล้างรถนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
40,000 กว่าบาทก็ได้ละตู้หนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งเราดีไซน์โมเดลให้นักลงทุนเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะครับสามารถออกแบบวิธีการลงทุนได้ทั้งใช้เงินและไม่ใช้เงิน
อืม ยังไงคะใช้เงินหรือไม่ใช้เงินเอ๊ะ 3-4 หมื่นนี่เงินทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาเริ่ม นั่นน่ะสิเอาแบบ
<laughs>
ใช้เงินก่อน
อ่ะเอาแบบใช้เงิน
อ่า
นะครับถ้า
ใช้เงิน
แพ็กเกจแรก
ซื้อสดถ้าซื้อสดบริษัทก็ลดราคาให้มีของแถมให้มีการดูแลให้เต็มที่
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือลูกค้าที่ซื้อสดแล้วลดให้10,000เลย
ซื้อสดอืม โอ้ซื้อสดลดหมื่น
นะ ใช่ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเป๋าตังค์มา <laughs> อ่ะต่อต่อต่อ
นะครับ <laughs> ส่วน บางคนบอกแหมซื้อสดมันก็ถึงลดก็เป็นก้อนอยู่
ค่ะ
งั้นขอแบบมาแบ่งจ่ายอะไรยังไงได้ไหมใช่
ผ่อนชำระ
อืม
ไหมครับ
อย่างนี้
แล้วแต่อยากจะรูดบัตรแล้วไปผ่อนกับธนาคารก็ได้หรือบอกว่าเราก็ไม่ชาร์จหรือถ้าบอกว่าไม่เอาอยากจะมีระบบที่มันผ่อนสบายๆไหมเรามี
ครับ
ค่ะ
ระบบตัวหนึ่งเจ๋งมากชื่อระบบ
ยังไงคะ
Smart Vending เป็นระบบเช่า
อืม
เช่านี่เป็นระบบลอกเลียนแบบประกันชีวิตมาเป๊ะเลย
หืม
อืม
หมายความว่าเช่าวันนี้นะครับ
ค่ะ
วางเงินมา 3,500 ถึง 5,000 เลือกเอาจะเอาแพ็กเกจไหนแล้วเอาตู้ไปก่อน
อ่า
แล้วทุกๆเดือนเนี่ยนะครับจ่ายค่าเช่าทุกเดือนเดือนละ
ค่ะ
3,500 ถ้าเป็นแพ็กเกจเล็กแพ็กเกจใหญ่ก็เดือนละ 5,000 จ่ายมาอย่างเงี้ย12
ค่ะ ค่ะ
เดือน
อ่า
ระหว่างนี้บริษัทดูแลความรับผิดชอบในตู้ให้ทุกอย่างไม่ต้องดูแลอะไรเลยเกิดอะไรขึ้นกับตู้บริษัทจ่ายหมด
ค่ะ
อืม
อืม
ระหว่างนี้เงิน 5,000 5,000 ที่จ่ายมาทุกเดือนบริษัทจ่ายดอกเบี้ยคืนให้ 5.5% เหมือนฝากประจำเลย
โอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้
คืนเงินให้ก็ถ้าไปฝากประจำตอนนี้มันดอกเบี้ยมันแค่
เออ
จิ๋วเดียวค่ะ
50 ตังค์
เออ
ไม่ถึงบาท
เอามาฝากบริษัทเราให้ 5.5% เมื่อครบระหว่างนี้เงินในตู้เก็บไปเลยไม่ต้องมาแบ่งบริ่ษัทบริษัทไม่เอา
แล้วแถมได้เงินไหลออกมาจากตู้อีก อืม ใช โอ้
ครับ
ตู้เสียตู้เป็นไรบริษัทดูแลหมด
โห
อ่า
ค่ะ
เมื่อครบ1ปีครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่มอีก 1,000 เอาตู้ไปเลย
อืมเป็นค่าโอน
โอ้
เป็นโอนไปโอนไปเลยโอนไป
นะคะ
เออ
เลยคือตอนฝากได้ดอกเบี้ยเป็นเงินสดแต่ตอนจบเนี่ยเงินต้นเอาคืนเป็นตู้
อืม ค่ะ นี
อ๋อ
เห็นไหม่ นี่ก็จะทำให้
พอดีเนาะ
นักลงทุนเนี่ยสบายแล้วระหว่างนี้เป็นการเช่านี่ไม่พอใจใช่ไหมเลิกเอาตู้กลับ
ครับ
อ่า
ไม่เสียอะไรเลย ว่าระหว่างนี้เราก็ได้
อ๋อ
อ๋อไม่มีความเสี่ยงเลยอะ
เงินไป
เอ
เนี่ย
ไม่มี
ออันนี้คือ
อืม
หรือบาง
คิดแทนมาให้หมดแล้วใช่ไหมคะออกแบบมาแล้ว
คิดแทนเลยระหว่างนี้ระบบเราไม่เอาเราอยากจะเลิกก็เลิกได้เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
ยังไม่พออีกบางคนบอกแหมคุณเจียพัฒน์เศรษฐกิจแบบนี้มีแต่ที่ได้ไหม
ค่ะ <laughs> นั่นน่ะสิ
บริษัทบอกได้เลยไม่มีปัญหา
คือข้างบ้านเนี่ยโล่งเลย
เออ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวบริษัทถ้ามีที่มาแล้วทำเลดีใช้ได้โทรบอกเรา
<laughs> แต่คนเยอะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเอานักลงทุนไปตั้งแล้วคุณรับ
อืม
20% ไม่ต้องรับความเสี่ยงเลย
อ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าลงทุนเองเนี่ยมันจะได้82นะ
ืม อ๋อก็ต่าง
ได้ 92
อืม
กัน
โทษทีได้ 92แล้วแต่ความถนัด
แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่สิ่งอารมณ์
อืม
บางคนบอกว่าอย่ารับความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆจนแทบไม่มีได้เนี่ยนะก็เอา92ไปแต่บางคนบอกไม่พร้อมจะลงทุนไม่พร้อมจะรับความเสี่ยงแต่แม้ทำเลที่บ้านดีหน้าบ้านเหลือที่
ค่ะ
20%ครับน้ำไฟต่างหาก
ครับ
20%
น้ำไฟเราจ่ายให้ต่างหาก
อืม
นี่เป็นไงล่ะอึ้งไปเลย
เออ เออ
เนอะเห็นไหม
คือทำเลต่างๆเนี่ย
<laughs> ค่ะ
สมมุติว่าให้อยู่ตามหอพักอะไรเราจะมี
หอพักอพาร์ตเมนต์
มีแนะนำไหมคะ
การประเมินสถานการณ์ไง
มีประเมินก่อนทำ
ต้องไปดูให้
เซลล์เราจะต้องช่วยวิเคราะห์ให้ก่อนว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะในการทำยัง
ค่ะ
อืม
ไงรายได้จะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ต้อง
ครับ
ค่ะ
มีการคุยกันก่อน
จำกัดไหมคะว่าถ้าเกิดว่าที่อพาร์ตเมนต์นั้นมีแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่มีปัญหาหรอกถ้าตู้เราไปลงในตู้เดิมจะลำบากเพราะว่าตู้เรายอดดีกว่า
เราไปมีอีก
เออ
ดังนั้นเนี่ยการที่มีตู้เราเนี่ยเราไม่ค่อยน่ากลัวนะเรื่องตัวเลข
อืม แต่ถ้าเกิดมีตู้ของเราแล้วลายหนึ่งและอีกคนอยากแบบอุ้ยอยากมีอีกลายหนึ่งแต่เป็นยี่ห้อเอ็มสัญญา
อันนี้ต้องคุยกันก่อนเดี๋ยวจะทะเลาะ
อืม
อ
กันนะก็ต้องไปคุยกันว่า
อืม
ืม
มันลงไปแล้วจะแย่งกันไหมนะครับแต่
อ๋ออาจจะคนละมุมตึกก็ได้เนาะ
เออ
คนละด้านถ้าตึกยาวมากอะไร
ใช่ ปกติเราก็มีนะตึกที่เป็นโครงการใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลงกันคนละมุมตึกตัวเลขก็แบ่งกันก็พอนะครับ
ก็คนละลายกัน
จนกระทั่ง
เออ
ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอาชีพใหม่อาชีพหนึ่ง
<laughs> อาชีพอะไรคะ
ครับ
อาชีพทำตู้หยอดเหรียญตั้งโดยเฉพาะเลยหน้าที่เขาไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเหมาะคุณสุภาพสตรีมากเลยก็คือมีอาชีพไปมองทำเลชอบตรงนี้ก็ซื้อตู้ไปลงแล้ว
ยังไงคะ
อืม
ก็ซื้อตู้ไปลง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 แล้วตัวเองก็ไม่ต้องทำงานอะไรครับคอยไปขายเงินอย่างเดียว
โอ้โหมีความสุข
แล้วเราให้ตู้มันทำงานไป
มีอาชีพอะไรคะขายเงิน
เออ
ใช่มีหน้าที่
เออ
วันวันถือกุญแจเป็นพวงเลย
ขายเงิน ใช่
มันก็คล้ายๆเราซื้ออพาร์ตเมนต์แล้วก็ปล่อยคนอื่นเช่าเนาะ
ใช่แล้วก็เราเก็บตังค์
แต่นี่ความเสี่ยงต่ำกว่าไงแล้วก็
อืม
เนาะ
ทยอยลงทุนได้แล้วมันไม่ work ใช่ไหมตรงนี้ยอดน้อยย้ายเปลี่ยนที่บริษัทไปย้ายให้
เออเห็นไหม ถ้า
คุณก็
เออ
เป็นตึกไม่ได้ไงคุณลงเสาเข็มไปแล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็ย้ายได้ตลอดเวลาแล้วไม่พอใจขึ้นมาสมมติถ้าซื้อสดไปแล้วคุณเจียพัฒน์แหมซื้อสดไปแล้วเกิดไม่ดีทำไงบริษัทรับซื้อคืน
อืม เหรอ
อืม
นี่รับประกันขนาดนี้เลยนะ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
สมมติตั้งไปได้สัก 5-6 เดือนแหมคุณเจียพัฒน์ไม่เป็นอย่างที่คุยรับซื้อคืนครับ
อื
ครับ
ปัจจุบันเราก็มีเหมือนกันนะนักลงทุนบางคนเนี่ยบางทีนะทำเลเขาไม่ดีเราก็ย้ายให้ย้ายไม่ดีอีกไม่เอาละถอดใจซื้อคืนได้เลย
ม เพราะยังไงเราขายท่านอื่นๆได้อยู่แล้วใช่ไหมธุรกิจมัน
แล้วก็กลับมาแล้วก็ไปตั้งของบริษัทเองได้เพราะบริษัทก็ต้องตั้งตู้ของตัวเองด้วย
อืม
อื
อื
ใช่ไหมครับ
ม
ม
เพราะเราผลิตเองทั้งหมดในตู้พวกนี้
อ่ามี
แหมวันนี้นะคะใครได้ฟังขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมีส่วนในการตัดสินใจเยอะแล้วล่ะ
ครับ ใช่คือ
ครับ
เนาะ
ตอนนี้มีตู้น้ำแล้ว
ตู้
ค่ะ
มีตู้
น้ำ
ตู้ล้างรถ
ล้างรถแล้วมีสินค้าผลิตภัณฑ์อื่นอีกไหมฮะ
ตู้ล้างรถมีแล้ว โอ้มีเตรียมออกอีกหลายตู้เลยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยตู้น้ำเองอนาคตจะออกแบบให้ลูกค้าเลือกสเปคตู้เองได้
ครับ
ค่ะ
นะตอนนี้เราเป็นระบบ RO นะ
ค่ะ
อ่า
ความสะอาดนี่สุดยอดอยู่แล้วไม่มีเชื้อโรค
ครับ
อืม
หลงเข้ามาเลยแม้แต่ตัวเดียว
ฮะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะมีพัฒนาโครงการใหม่ๆสำหรับวัดตอนนี้โดนงัดเยอะเตรียมออกตู้บริจาคหยอดเหรียญที่ป้องกันขโมย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมมีเสียงสวดอัตโนมัติ
เออ
นี่ข
อ่า
รับออก
โมยกำลังงัดนะโมตัสสะไม่กล้างัด
<laughs> อ๋อ เออจะได้เกรงกลัวบาป
รับแล้วก็ออกแบบมาให้สำหรับเหมาะกับวัดที่ต้องใช้เพราะตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องนี้เยอะ
ใช่ไหม
ครับ
เราก็เตรียมตัวออกมาตู้เติมเงินมือถือ
คะ ค่ะ
อืม
สำหรับการเติมเงินพวกบัตรโทรศัพท์นี่ก็มีให้เหมือนกันครับ
ค่ะ โอ้โหเป็นผู้เชี่ยวชาญทางตู้จริงๆเลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> เออเจ๋งดีนะคะ
นะครับใครสนใจธุรกิจแบบนี้นะครับลงทุนไม่ต้องเยอะแล้วก็ความเสี่ยงไม่มีด้วยแถมได้เงินคืนทุกเดือนนะครับติดต่อได้
ค่ะ ค่ะ
02 3774524 นะครับหรือว่า 02 732 9846 ครับ
ค่ะ ค่ะรวมถึงบริษัทมือถือนะคะที่ขึ้นหน้าจอ
ครับ
ใช่ครับ
นะคะ 0895113962 และ 0851928729 ค่ะ
อืมนะฮะ
โอ้โหวันนี้คิดว่าหลายๆคนคงมองเห็นอนาคตที่สดใสแล้วนะ
ครับ
ครับ
จะได้เดินก้าวไปด้วยกันเศรษฐกิจอย่างนี้อย่าท้อใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
ครับ
สุดท้ายอยากให้คุณจิรพัฒน์ฝากถึงคุณผู้ชมที่อาจจะกำลังมองหารายได้อื่นๆอีกค่ะ
ถ้ามีความพร้อมในการทำธุรกิจนะครับถ้าเราคิดว่าเราไม่มีเวลาแต่เรามีศักยภาพนะครับแม้เงินนิดหน่อยก็สามารถต่อยอดเงินได้ครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ นี่นะคะขอบคุณมากๆเลย
ครับ
ครับผม
นะคะสำหรับการพูดคุย
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณ
ในวันนี้
ับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอนำบัตร2ใบนะคะ
ได้ครับ
ถูกครับวันนี้นะครับจบเวลารายการ
ค่ะ
Bangkok in Style หมดแล้วนะครับเจอกันใหม่ได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ5โมงถึง6โมงเย็นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Bangkok in Style.